สี่เทคนิคลดต้นทุนขนมไทยในตลาดนัดให้มีกำไรเยอะขึ้นมีอะไรบ้าง ข้อที่หนึ่งเลยก็คือ หนึ่ง ซื้อวัตถุดิบจากแหล่งราคาส่ง เช่น ปกติเราจะซื้อเป็นแบบน้ำตาลจะซื้อเป็นกิโลกิโลใช่ไหมก็ซื้อยกลังไปเลย หรือว่าซื้อยกกระสอบไปเลยนะ แป้งก็เหมือนกัน เรารู้ว่าเราจะใช้เยอะใช่ไหมเราก็ซื้อยกสอบไปเลย ถ้าเรายังไม่มีต้นทุนหรือว่าตังเยอะ เราก็ไปหารกับแม่ค้าที่ใช้ตัวเดียวกัน เช่นแม่ค้าที่ใช้น้ำตาลเหมือนกัน เราก็บอกว่าเออ มาหารกันไหม เดี๋ยวซื้อยกสอบแล้วแบ่งกันคนละครึ่งแบบนี้เราจะได้ต้นทุนที่ถูกลงนะครับ เราก็ลองเช็คราคาดูนะคะว่าร้านไหนมันถูกกว่า เช่น ตอนนี้มันมีออนไลน์ใช่ไหม ลองดูที่ว่าในแอปดำแอปฟ้าหรือว่าแอปส้มมันขายน้ำตาลที่ถูกกว่าในท้องตลาดไหม ถ้าถูกกว่าเราจะได้ต้นทุนที่ต่ำกว่าเดิมแน่นอนลองบรรจุภัณฑ์ที่คุ้มค่าแต่ยังดูดีนะ เช่น เราก็ซื้อกล่องเป็นยกโหลไปเลย ทีเดียวแบบนี้มันจะได้ต้นทุนตกต่อตกต่อโลอะน้อยกว่าที่เราเอ่อไปซื้อทีละทีละเอ่อทีละแพ็คทีละแพ็คนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือ ลองดูซิว่า สมมุติเราใช้กล่องพลาสติก กล่องกล่องใสนะ แล้วก็เราก็ดูว่าขนมของเราเนี่ยหรือสินค้าของเราเนี่ยเหมาะที่จะใส่กล่องใสแบบไหนและกล่องใสแบบไหนที่ราคาถูกสามลดค่าแรงและค่าใช้จ่ายแฝงนะอย่างเช่น เราจะลดค่าแรงได้ยังไง อย่างเช่นเราทำขนมไทยขายวันอาขายใช่ไหมเราก็ตวงแป้งตั้งไว้ก่อนได้ อะไรที่ทำได้ก่อนเราก็ทำได้นะครับ ในเชิงของขนมไทย เราสามารถพับขนมกลวยตั้งไว้ก่อนได้ไหมได้พับถ้วยตะโก้ตั้งไว้ใส่ในตู้เย็นได้นะครับ แล้วก็ตวงแป้งได้ไหมได้ปอกมะพร้าวก่อนได้ไหมได้ แบบนี้งานที่มันทำได้ก่อนหนึ่งวัน หรือว่าสองวันที่เราจะทำขนมแล้วเอาไปขายเนี่ย เราก็ทำไว้ก่อนวันทำขนม เราจะได้ลดเวลาในการทำและได้พักผ่อนอย่างเพียงพออันนี้สำคัญมากนะครับสำหรับแม่ค้าค่ะแม่ค้าตลาดนั้นเราไม่ค่อยได้นอนบางทีเราก็นอนน้อยนะครับ ถ้าเราบริหารจัดการเวลาดี เราก็ลดค่าแรงได้ด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยที่สำคัญเลยถ้าเรายังไม่มีเงินมากพอในการจ้างคนนอกนะ ก็เนี่ยเอาคนบ้านที่เอ่อคนในบ้านเนี่ยนะที่ว่างงานอยู่หรือว่าไม่รู้จะทำอะไรเนี่ย ก็เอามาเป็นรับจ็อบเป็นงานเป็นงานไปใช้แรงงานคนภายในบ้านก่อนนะ ถ้ายังไม่ได้มีเงินทุนมากพอนะครับก็คือซื้อของจากแหล่งราคาถูกแพคเกจิ้งที่ประหยัดแต่ก็ยังดูดีอยู่นะครับแรงงานให้คุ้มลดต้นทุนแฝงเพิ่มยอดขายแทนการลดต้นทุนจนคุณภาพเสียอันนี้สำคัญมากนะครับธุรกิจทุกธุรกิจเลยไม่ว่าจะเป็นแม่ค้าตลาดนะธุรกิจขนาดเล็กขนาดใหญ่ขนาดกลางต้องการยอดขายเพราะถ้าไม่มียอดขายเราก็ไม่รู้จะคิดต้นทุนการทำไหมนะครับเพราะฉะนั้นการตลาดสำคัญ